ไป เดินเข้าเดินออก3 รอบแล้วตรงนี้ เพิ่งจะมาเจอดู ดูก็ทำดูก็ทำ เพิ่งได้ฝนหรือไงจ๊ะถึงได้โผล่มาเนี่ย แม่ มีลูกน้อยด้วยอ่ะลูกน้อยเก็บไหม
ก็แล้วแต่เจ๊ไม่เก็บก็เอาไว้
เอาไว้เถอะ
เขาเกิด
หาอะไรกบไว้
เอาไม้วางไหมล่ะ
นี่ เดินเข้า3 รอบแล้วตรงนี้ วันนี้ ดู เขาทำดูเขาทำดูเขาทำ ทางเดินนะคะเนี่ย สี่แยกไฟแดง <laughs> ทางสี่แยกไฟแดง เข้าป่าอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไปเราไปเดินดูเห็ดกัน ไปเดินดูเห็ดกันว่าจะมีเห็ดให้เก็บไหม ตามมาค่ะ นี่มีรอยคนมาเตะหัวหลุดหมดแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ เตะซะหัวหลุดหมดแล้วนี่ เห็นไหมคะ นางงามดอกนี้งามมากๆเพื่อนๆ เห็นไหมคะ งามอยู่ข้างถนนนี่เองค่ะ สวยงามค่ะ งามมากเพื่อนๆ อันนี้ขึ้นมาคดๆงอๆไปแล้ว แต่ก็ยังสวยอยู่เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ใช่เพื่อนๆเด้อ อย่าว่าพันนันพันนีนะ เลตะเลตะ <laughs> เล็กๆเดี๋ยวไม่ได้มาทุ่งเลยไม่ได้ท้าย นี่ให้แลในทุ่งก่อน <laughs> ไม่ได้ท้าย อันนี้ด่ะมาท้ายให้แลซะอีก หนึ่งดอกสองดอก สามดอก ในลาวในลาว สี่ดอกห้าดอก กล้วยเหยียบจังนี่ <laughs> ห้าดอกหกดอก เพื่อนไม้เพื่อนเพื่อนเห็นไหม พอก่อนนะคะหกดอกก่อนนะคะ เมื่อตรงนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ ใช่ไหมค่ะไม่ใช่ ปิด ตัดเลยก็ได้นะ เดินออกถนนไปแล้วนะ วกเข้ามาเจอจนได้ ยังสวยอยู่ไม่กินไปนิดหน่อย ฝนกำลังตกอะค่ะช่วงนี้ อันนี้ตะมุตะมิน่ากิน ฝนกำลังตก เป็นฤดูของเขาด้วยตอนนี้ช่วงนี้ เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้านอีกรอบหนึ่งจ้ะ จัดไป ใช่เห็ดผึ้งขมไหมจ๊ะเนี่ย อุ้ย เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว นี่เห็ดเกลือใช่ไหมเนี่ย ดู ใหญ่มากๆทำไมไม่เป็นคานโยฮันนะเธอจ๋า ทำไมเธอไม่เป็นคานโยฮันจ๊ะ เอาลาวเอาลาวตะมุตะมิสวยงามมาหลามตา หลามตาหลามใจอีกแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆ <laughs> อดไม่ได้เลยเห็นไหม
เจ๊จำไว้เลยต้น ดูนึกว่า ระวังอย่า
สวยๆงามๆสวยๆงามๆจ้า สวยงามๆนะจ๊ะ สวยๆงามๆเห็ดมันปู คันไทยแลนด์แหละ สวยงามมากจ้ะ เรามาเก็บกันนะจ๊ะ กำลังอันนี้เลยอะ มาช้าอีกหน่อย บานอเลนเชน <laughs> มาช้าอีกหน่อยบานอเลนเชน นี่ก็เกือบอเลนเชนแล้ว ดอกใหญ่มากค่ะ เก็บนะคะเก็บนะคะ เกือบจะใช้ไม่ได้แล้วนะเนี่ย โดนฝนไงคะอันนี้เอาเก็บไว้ดีกว่า ติดไว้ให้เขาเกิดใหม่ ค่ะ สวยงาม สองดอกสองดอกโน่นตะมุตามิ ตะมุตามิอยู่ตรงโน้น อันนี้โดนกินไปเยอะแล้ว แต่เดี๋ยวดูว่ามันแข็งไหมขา หัวยังสวยอยู่ หัวยังสวยอยู่ค่ะ อันนี้ตะมุตะมิ เก็บค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เก็บนะคะ มันคือเห็ดอะไรเนาะ
มีป่ะไอเห็ดที่เขาตามหากันเนี่ย แต่แก่แล้ว
เห็ดอะไรนะคะ เยอะแยะเลยเพื่อนๆสวยงาม สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ มันคือเห็ดอะไร ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะ เกิดขึ้นอยู่ที่ขอนไม้ ที่ตายแล้ว เห็ดกระดอกไม้ ใครสวยประกัน หรือหน้าคน สวยงามไหมคะ เห็ดค่ะ เห็ดสวยงามไหมคะ เห็นไหมคะ สวยๆงามๆตรงนี้หัวแหว่งไปหน่อยแต่ยังสวยอยู่จ้ะ สวยงามมากเพื่อนๆขอบอก